สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel คลิปนี้เสนอตอน แมวผี โดยเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงของป้าต้อย โดยป้าต้อยนั้นอนุญาตให้เอามาเล่าให้ฟัง แต่ขอใช้นามแฝง แกบอกว่าเพื่อบอกแก่คนรุ่นหลัง หรือว่าใครก็ตามที่มีจิตใจไม่ดี เห็นชีวิตสัตว์ไม่มีค่า จะเจอเหมือนกับแกนี่แหละ แล้วจะรู้ว่าน่ากลัวขนาดไหน เอาตัวรอดมาได้ก็นับว่าบุญมากแล้ว เลยขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าแมวผี บ้านของป้าต้อยกับบ้านของผมนั้นอยู่ห่างกันไม่ถึงครึ่งกิโลเมตร เดินไปมาหาสู่กันได้ แกคือญาติของพ่อ เวลามีกับข้าวอร่อยๆ ก็จะตักมาส่งให้กันอยู่เรื่อย ป้าต้อยเป็นคนที่ใจกว้าง ไม่กลัวอะไรแม้กระทั่งผี บอกว่าผีนั้นไม่มีจริง บางทีมีงานศพอยู่ข้างบ้าน แกนอนแกว่งเปลยวนตอนกลางคืน ไม่มีท่าทีว่าจะหวาดกลัวแต่อย่างใด หากว่ามีเพื่อนบ้านมาชวนไปขูดเลขตามวัดร้าง แกก็ไม่ปฏิเสธจะเป็นหน้าทัพ นำทุกคนไปในวัดที่ไม่มีพระ นอกจากความมืดและค้างคาว นอกจากจะไม่กลัวผีแล้ว ป้าต้อยยังเป็นคนมุทะลุ ขับรถเร็ว ไม่สนใจว่าจะชนอะไรบ้าง บางทีก็ทับงูตัวใหญ่ หรือว่าชนหมาชนแมว แกก็ไม่เคยลงไปดู ปล่อยให้นอนร้องครวญครางจนกระทั่งมันตาย แต่ความเหี้ยมโหดของแกก็มีมากกว่านั้น คือว่าพักหลังมานี้ ป้าต้อยมักจะไปบ่นกับที่บ้านว่า ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร แมวจรจัดเยอะมาก แอบมาขโมยกินอาหาร บางทีก็อึฉี่เรี่ยราดเหม็นเต็มไปหมด ซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้นก็ออกลูกออกหลานบนหลังคาบ้าน มันวิ่งไล่กันหนวกหูมาก ถ้าเป็นคนอื่นก็คงไล่ให้พวกมันหนี แต่ป้าต้อยไม่ทำอย่างนั้น แกเห็นว่ามันมีลูกเล็ก ก็เลยเอายาเบื่อคลุกข้าวให้กิน ลูกแมวหิวจัดเพราะแม่มันยังไม่มาให้นม มันกินข้าวที่มียาพิษเข้าไป ก็ชักดิ้นชักงอตายกันหมด แม่มันกลับมาก็ได้แต่ดมลูก แล้วก็ร้องส่งเสียงโหยหวนเท่านั้นเอง ป้าต้อยโมโหและรำคาญ แกก็ยิงแม่แมวด้วยหนังสติ๊ก ใช้ลูกหินแข็งๆเป็นกระสุน ถูกตัวมันก็ร้องหลายครั้ง แต่ยังไม่จบแค่นั้น แกยังเห็นแม่แมวสีดำตัวนั้นยังคงเดินป้วนเปี้ยน คงแอบมาหากินอาหาร แกเอาหนังสติ๊กยิงถูกตามันอย่างจัง แมวร้องเสียงดังดิ้นปัดปัด เลือดออกมาจากเบ้าตาแดงฉาน ป้าต้อยไม่สงสาร กลับยืนหัวเราะชอบใจเสียอีก ด่าและแช่งด้วยถ้อยคำที่น่ากลัว แมวผู้น่าสงสารเงยหน้าขึ้นมามอง ตาอีกข้างของมันมีแววอาฆาต มันดิ้นกระเสือกกระสนไปมา เลือดก็ออกไหลนองเต็มพื้น ป้าต้อยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก ด่ามันอีกว่าเป็นตัวซวย ทำให้บ้านของแกเหม็นข่าวเลอะเทอะ เอาไม้มาไล่ตีมัน แต่แมวก็หนีรอดไปจนได้ แกเจ็บใจมากที่จับตัวแมวเอาไว้ไม่ได้ทัน ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าป้าต้อยจะเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายอย่างนี้ แกเล่าให้ฟังทำราวกับว่ามีความสุขที่เห็นแมวเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนฉันที่กลัวจนใจแทบขาด เป็นห่วงมัน กลัวว่ามันจะตาย เพราะไม่ได้นำไปรักษาตัว มันต้องทรมานอย่างมาก ป้าต้อยนั่นแหละสร้างบาปให้แก่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่แกก็ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด เรื่องนี้แพร่ไปทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครเห็นด้วย ชาวบ้านต่างก็ด่าลับหลังว่าเป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้าย ไม่เห็นใจแมวผู้น่าสงสาร ไม่ว่าใครจะพูดหรือด่า แกก็ไม่สนใจ หากว่ามีแมวเข้ามาที่บ้านของแก เป็นต้องโดนยิงกระเจิงไปทุกตัว ผัวอยู่ไม่ได้ เพราะทะเลาะกัน แล้วก็หนีออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น ผัวแกบอกว่าบ้านนี้มีแต่คนบาป ระวังแกต้องตกนรกหมกไหม ดูเหมือนว่าป้าต้อยจะไม่สนใจ เพราะเวลานี้แกเกลียดแมวเข้ากระดูกดำ จะต้องหาทางเล่นงานมันอยู่เรื่อย เรื่องแปลกมากที่แมวไม่มาบ้านแกอีก ราวกับรู้ว่าป้าต้อยเกลียดพวกมัน ก็เลยหนีหายไปเลย แม้แต่ตัวที่ตาบอดก็ไม่เห็น แมวกลับไปอยู่บ้านของคนอื่น มันก็สร้างความรำคาญให้ไม่น้อย แต่ก็ไม่มีใครทำร้ายพวกมันเหมือนป้าต้อย อย่างดีก็ไล่ด้วยเสียงให้กลัวเท่านั้น หรือบางทีก็เอาไม้ขว้างเฉียดเฉียด ไม่ให้ถูกตัวมัน แต่ป้าต้อยก็เข้าไปยุ่งจนได้ ถ้าหากว่าเห็นใครกำลังเล่นงานแมว แกจะรีบเข้าไปทันที จัดการตามกรรมวิธีอันแสนจะโหดร้าย แม้ว่าเจ้าของบ้านยังต้องห้าม แล้วอยู่มาไม่นานป้าต้อยก็เริ่มมีท่าทางแปลกๆผมมองลงมาจากข้างบนบ้าน เห็นแกวิ่งเข้ามาแล้วหลบอยู่ใต้ถุนบ้าน ท่าทางเหมือนแกกลัวอะไรบางอย่าง ผมถามว่าป้าต้อยทำอะไร แกก็ตกใจ ทำท่าสะดุ้งสุดตัวแล้วบอกว่าไม่มีอะไร แค่ผ่านมาก็แวะพักเหนื่อยเท่านั้นเอง ไม่พูดตามความจริง เพราะผมเห็นหน้าแกซีดจนเกือบขาว รู้ว่าต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับแกแน่นอน แกไม่กลับบ้าน ยังคงนั่งหมอบอยู่ตามซอกกระสอบข้าวโพดที่วางซ้อนกัน ตัวแกสั่น ส่งเสียงร้องคลางฮือฮือ ผมบอกให้พ่อไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พ่อก็ลงมาจากบ้าน แล้วไปพูดคุยถามแกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ป้าต้อยจับมือของพ่อเอาไว้ตัวสั่น ปากของแกก็ซีดเซียว ขอบตาดำคล้ำเหมือนคนอดนอนมาทั้งคืน พูดเร็วมาก ฟังจนจับใจความไม่ได้ พวกเราคิดว่าแกต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่นอน จะพาไปหาหมอแกก็ไม่ยอมไปท่าเดียว บอกว่าแกไม่ได้เป็นอะไร ท่าทางของแกกลัวอะไรหรือประสาทหลอน กินใบกระท่อมเข้าไปหรือเปล่า พ่อถามแกไปตรงๆ เพราะพ่อเคยเห็นคนที่กินใบกระท่อมเข้าไป จะมีท่าทางแบบนี้ ป้าต้อยส่ายหน้า แววตาของแกสื่อถึงความกลัวอย่างมาก ไม่ ฉันไม่ได้กินใบกระท่อมหรอก กลัว ฉันกลัว มันจะมาฆ่าฉัน คราวนี้ทุกคนก็ตกใจต่อเสียงที่แกหวีดร้องออกมา คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้ว ป้าต้อยอาจจะถูกอะไรบางอย่างเล่นงานอยู่ก็ได้ คนหรือเปล่า บางทีอาจจะมีขโมยขึ้นบ้าน เพราะป้าต้อยแกอยู่คนเดียว เมื่อแกไปเจอเข้ามันคงจะขู่ฆ่าแก เลยทำให้แกกลัวถึงขนาดนี้ จนต้องหนีขวัญกระเจิงมาที่นี่ พ่อกับแม่เห็นท่าทางแปลกๆไม่น่าไว้ใจของแก ก็เลยช่วยกันจับมือเอาไว้ แล้วก็พูดปลอบใจว่า บอกมาเถอะว่าแกกลัวอะไร พ่อกับแม่ถามคำถามเดิมๆ กระทั่งป้าต้อยเริ่มไว้ใจ มองพ่อแล้วก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังโหยหวนน่ากลัว แล้วแกก็ขอนอนค้างอยู่ที่บ้าน เพราะว่าแกกลัวมาก อยู่กับความหวาดผวามาหลายวันแล้ว จนป่านนี้ป้าต้อยก็ยังไม่บอกเสียทีว่ากลัวอะไรกันแน่ อาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้วก็ได้ ลักษณะท่าทางอย่างนี้ จะต้องมีเหตุทำให้แกกลัวขนาดหนัก แม่ก็เลยขู่ว่าถ้าเกิดไม่บอกความจริง จะไม่ให้นอนค้างที่นี่ คราวนี้ป้าต้อยร้องไห้โฮออกมา เล่าด้วยอาการปากคอสั่นเหมือนคนสติไม่ค่อยดี ผีน่ะสิ มันตามหลอกหลอนฉันหลายคืนติดกัน จะมาเอาชีวิตของฉันไป แกพูดคำว่าผีออกมา ทุกคนต่างก็มองหน้าป้าต้อย ไม่คิดว่าคนที่กล้าบ้าบิ่นจะกลายเป็นคนที่กลัวผีไปได้ เพราะรู้ๆกันอยู่แล้วว่า ในชีวิตของแกไม่เคยกลัวอะไรเลย เคยเดินเข้าไปในป่าช้าตอนกลางคืนด้วยซ้ำ แต่วันนี้กลับมาบอกว่ากลัวผี ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ หลังจากคลายความหวาดกลัวลงไป ป้าต้อยก็เล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกว่า แกถูกแมวผีตามหลอกหลอน แมวตัวที่เอาหนังสติ๊กยิงตาจนเลือดไหลตัวนั้นแหละ มันอาฆาตจ้องจะทำร้าย โดยมันพยายามที่จะควักลูกกระตาของแกเหมือนกัน จากนั้นเรื่องความน่ากลัวของผีแมวก็เริ่มขึ้นในคืนหนึ่ง คืนนั้นแกยังไม่ทันจะปิดบ้าน กำลังทำความสะอาดห้องครัวอยู่ แล้วแกก็เห็นอะไรดำๆบางอย่างวิ่งผ่านหน้าไป แล้วก็ตรงไปยังนอกชานบ้าน แรกๆก็ไม่ได้สนใจคิดว่าตาฝาด แต่แล้วเงานั้นก็พุ่งหลายครั้งหลายคราว คราวนี้ป้าต้อยทนเฉยไม่ได้แล้ว แกก็เลยตัดสินใจเดินออกไปดู แต่ก็ยังถือไม้ติดมือไปด้วย มองไปรอบๆกลับไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด แกกำลังจะเดินเข้าบ้าน แล้วเสียงแมวก็ร้องออกมาดังมาก ตามด้วยเสียงลับเล็บ คือมันเอาเล็บข่วนกับไม้ ตอนนั้นแกโมโหมาก เพราะแกเกลียดแมวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แกหันไปมองข้างหลังก็ตกใจไม่น้อย เห็นแมวสีดำตัวใหญ่มากๆ ใหญ่พอๆกับลูกหมา 3-4 เดือน ขนพองตาวาว มันยืนจังก้าจ้องมองด้วยความโกรธ ป้าต้อยมีความรู้สึกว่าแมวตัวนี้มันท้าทายมาก ไม่กลัวคน แถมมันยังจะทำร้ายอีก คราวนี้คงจะต้องได้เห็นดีกัน แกกะจะเล่นงานให้มันหมอบ ไม้ในมือของแกเงื้อมขึ้น ถ้าหากว่ามันกระโจนเข้ามา ก็ต้องถูกตีทันทีแน่นอน แต่ท่าทางของมันไม่กลัว และส่งเสียงขู่ตลอดเวลา ป้าต้อยก็โมโหหนักมาก ไล่แล้วก็เดินเข้าไปหามัน แมวก็กระโจนเข้ามาใส่แกเร็วมาก แต่ว่าถูกป้าต้อยตีสุดแรงเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าตัวมันหนัก มันทับแกจนล้มลง ร่างแมวคล่อมตัวป้าต้อยเอาไว้ มันเริ่มใหญ่ขึ้นเหมือนแม่ม้า ตัวใหญ่เท่ากับคน อ้าปากกว้างเห็นฟันแหลมน่ากลัว กำลังก้มลงมาจ้องมองจะกัดที่คอของป้าต้อย ป้าต้อยก็ตกใจร้องลั่น รู้ทันทีว่ามันเป็นแมวผี แกได้แต่ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่อาจรอดออกไปได้ สิ่งที่ทำให้แกกลัวมากที่สุดก็คือตาของแมวตัวนั้น ข้างหนึ่งมีรอยแผลเลือดไหลออกมา มันทำท่าจะหยดใส่แก ทำให้นึกถึงแมวตัวที่เคยเอาหนังสติ๊กยิง บางทีอาจจะเป็นแมวตัวนั้นก็ได้ ตายแล้วกลับมาแก้แค้นแก ปากมันก็งับลงที่คอ แกกลิ้งหลบทัน เสียงแมวผีตัวนั้นร้องออกมาด้วยความโกรธ เงื้อมือขึ้นตะปบลงที่ใบหน้า พยายามที่จะทิ่มลงที่ลูกกระตาของป้าต้อย ป้าต้อยทนไม่ไหวแล้ว ร้องลั่นด้วยความกลัว บอกว่ามันคือแมวผี จะมาควักตาของแกออกไป แล้วแกก็ออกแรงถีบมัน จากนั้นก็คลานออกมาปิดประตูบ้านเร็วมาก แมวผีตัวนั้นเอาเล็บข่วนที่ไม้ร้องข่มขวัญทั้งคืน ป้าต้อยบอกว่าน่ากลัวมาก นอนไม่หลับ นั่งสวดมนต์ตลอดทั้งคืน สิ่งที่ทำให้แกกลัวจนช็อกก็คือมองตัวเองในกระจก กลับเห็นว่าเป็นหน้าแมวตัวนั้น จึงขังตัวเองอยู่ในบ้าน ไม่กล้าออกไปไหน คิดว่าแมวผีตัวนั้นมันอยู่ข้างนอก แม้แต่เวลากลางวันก็ยังไม่กล้าออกมา เก็บตัวนอนร้องไห้อยู่ในบ้าน พอตกกลางคืน คราวนี้แมวผีตัวนั้นมันข่มขวัญในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป คือแหย่มือเข้ามาตามช่องลม ทำท่าจะจับตัวแก ไม่ว่าจะหนีไปตรงไหนก็เห็นเงาดำๆของมันตามไปหลอกหลอน จึงได้แต่ร้องกรีดออกมาเหมือนคนบ้า บางทีมันเดินวนเวียนบนหลังคาบ้าน ขย่มหลังคาแรงๆ ได้ยินเสียงกระเบื้องแตก แกก็เริ่มกลัวยิ่งขึ้น ถ้าหากว่ามันเข้ามาทางหลังคาแล้วฆ่าแก คงต้องตายที่นี่แน่ๆ แกเข้าไปซ่อนในกล่องเก็บเสื้อผ้า แต่ก็มีเสียงแมวร้องให้ได้ยินตลอด เมื่อแกออกมาดูก็เห็นมันยืนคล่อมหลังคาบ้าน เป็นแมวที่ตัวใหญ่และน่ากลัวมาก ตาของมันวาวแดงๆ คงจะมีแต่ความแค้นที่เกิดขึ้น ป้าต้อยบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันน่ากลัวที่สุด ถ้าหากว่าจะอยู่แต่ในบ้านอาจจะโดนมันเล่นงานจนตายก็ได้ จนกระทั่งแกทนไม่ไหว ก็วิ่งออกมาจากบ้านในตอนเช้า มาหาผมที่บ้าน หวังจะหลบพักอาศัย พ่อผมไม่คิดว่าผีแมวมาหลอกตามที่แกบอก บางทีป้าต้อยอาจจะมีอาการทางประสาท ทำให้เห็นภาพหลอนต่างๆนานา พ่อกับแม่ก็หาทางเอาแกไปรักษา แต่ก็ต้องกล่อมให้สงบกว่านี้ หาข้าวให้กิน พาไปอาบน้ำแล้วให้พักผ่อนหลับให้เต็มที่ แล้วท่าทางของป้าต้อยก็ดีขึ้น แต่ทันทีที่พระอาทิตย์ตกดิน ป้าต้อยก็จะเริ่มเป็นอีกแล้ว ร้องเอะอะโวยวายบอกว่าแมวผีมันกำลังจะมา แกส่งเสียงร้องกรีดกรีดเหมือนคนบ้า แล้วก็วิ่งวนไปรอบๆบ้าน บอกว่ามันมายืนอยู่ตรงหัวบันได แกชี้ออกไปด้วยมือที่มีอาการสั่นๆ ผมมองตามออกไปแต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความว่างเปล่าเท่านั้น แกคงคิดไปเองนั่นแหละ แมวที่ไหนจะมาตามหลอกหลอน ก็เลยพาแกไปนอนในห้อง แล้วให้ใส่เครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะด้ายสายสิญจน์ที่พันเอาไว้เกือบทุกส่วนของร่างกาย ดูๆไปแล้วผมเสียอีกที่กลัวแก เพราะแกเหมือนคนบ้ามาก เวลาแกมองจะทำตาขวางๆ หรือว่าแกเห็นใบไม้ไหว แกก็จะร้องกรีดออกมา บอกว่าแมวกำลังกระโดดเข้าใส่ กลายเป็นว่าบ้ามากจริงๆ คนอยู่ใกล้กลายเป็นโรคประสาทไปด้วย ผมไม่กล้าที่จะอยู่ด้วยแล้ว เลยหนีไปนอนอยู่เรื่อย มีแต่แม่ที่คอยเฝ้า กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กลางคืนนี่สิ เสียงป้าต้อยร้องดังมากๆ บอกว่ามันกำลังมาแล้ว ได้ยินเสียงมันร้องหรือเปล่า พ่อผมรำคาญก็ลากแกไปนั่งสงบสติอารมณ์ในห้องพระ พวกเราตั้งใจเอาไว้ว่า พรุ่งนี้จะต้องเอาตัวป้าต้อยไปส่งโรงพยาบาลให้ได้ รักษาให้หายขาด กลัวว่าอาการของแกจะลุกลามจนกลายเป็นบ้า ทำร้ายคนอื่นให้ได้รับบาดเจ็บ เรานอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ เพราะเสียงที่แกร้องครางฮือๆ มันรบกวนมาก หากว่าอยู่ที่นี่เกิน3 วัน คงจะเป็นประสาทตามแกไปด้วยแน่ๆ ผมกับแม่นอนอยู่ที่หน้าห้องพระ ส่วนข้างในป้าต้อยนอนคนเดียว หลับไปนานพอสมควร แต่แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าประตูอ้าออก ร่างของป้าต้อยเดินออกมา ในลักษณะที่แข็งทื่อแบบย่องๆ ผมแอบหรี่ตามอง อยากจะรู้ว่าแกจะออกไปไหน ครู่หนึ่งแกก็เปิดประตูบ้านออกไป ผมสะกิดแม่ให้ดู แล้วเราก็แอบตามแกออกไป เห็นว่าแกพูดอะไรงึมงำคนเดียว สักพักก็เห็นว่ามีลมแรง เสียงกิ่งใบไม้กระทบกับสังกะสีดังคลืดคลาดไปมา ผมกับแม่หันไปมองหน้ากัน พอหันไปมองข้างหลังก็เห็นพ่อยืนอยู่ ต่างจ้องไปที่ป้าต้อย เห็นว่าแกถือแป๊บเหล็กเอาไว้ แกตั้งท่าพร้อมที่จะต่อสู้ แรกทีเดียวที่เห็นคิดว่าแกบ้า หรือไม่ก็เพี้ยน สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแน่ๆ มองพักเดียวเสียงแกท้าทายใครไม่รู้ ให้ออกมาจากที่ซ่อน ไม่กลัวแล้ว เพราะมีของดีอยู่กับตัว พ่อก็ทำท่าจะลากเข้าบ้าน กลัวว่าแกจะรบกวนคนอื่น เพราะเวลานี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว ยังไม่ทันจะออกไป พวกเราก็สะดุ้งตาตื่น เมื่อได้ยินเสียงแมวร้องดังๆ พร้อมกับร่างใหญ่สีดำขนาดเท่ากับหมาตัวโตๆ มันกระโดดขึ้นมาที่นอกชาน มีความรู้สึกว่าบ้านไหวยวบ ผมกอดเอวแม่เอาไว้แน่น ไม่กล้าจะร้องออกมา เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่แมวธรรมดาอย่างแน่นอน มันอาจจะเป็นแมวผีที่ป้าต้อยบอกเอาไว้ก็ได้ ความกล้าเมื่อสักครู่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด กลายเป็นความกลัวขึ้นมา เราได้แต่มองหน้ากัน และหันไปดูแมวกับป้าต้อย ตอนนี้ได้ยินเสียงแกร้องกรีดกรีดแล้วถอยหลังออกมา แมวตัวใหญ่เดินตามตัวแข็งทื่อเข้าหาแก ตาข้างหนึ่งของมันหายไป มีแต่คราบเลือดและกลิ่นเหม็น ป้าต้อยหวดไม้ใส่มันหลายครั้ง แต่ก็ไม่ถูกตัวมัน เพราะว่ามันหลบเร็วมาก เงาดำวูบขึ้นเมื่อเจ้าแมวผีกระโดดขึ้นไป ทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ป้าต้อย แกยกไม้ขึ้น เสียบเข้าที่ตาเป็นแผลของมัน เสียงแมวร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็ไม่หยุด มันกดเท้าใหญ่ลงมา กระทืบลงที่อกแรงๆ ป้าต้อยก็ล้มลงนอนดิ้นกระเดวกระเดว เสียงสวดมนต์ผิดๆถูกๆ พระเครื่องและด้ายสายสิญจน์ไม่อาจจะช่วยแกได้ พ่อคงกลัวว่าแกจะตายจึงวิ่งออกไปร้องห้าม ขอร้องว่าอย่าทำ เดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัวกันไปเปล่าๆ แมวผีมันมองหน้าพ่อ มันยืนจ้องอยู่นาน ป้าต้อยได้แต่พูดว่าผิดไปแล้ว อย่ามาหลอกหลอนกันเลย ต่อจากนี้ไปจะไม่ทำร้ายแมวอีกแล้ว แมวตัวนั้นมันก็ถอยออกมา ป้าต้อยก็รีบลุกขึ้นยืน ด้วยความกลัวของแก แกเดินถอยหลังจนไม่ระวังก็ตกบ้านลงไป เสียงแกร้องตามด้วยเสียงดังตุบ ร่างกายนอนแน่นิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวแต่อย่างใด ผมกับพ่อและแม่วิ่งไปดู เห็นว่าเลือดออกปากออกจมูก พ่อก็เรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยพากันส่งโรงพยาบาล ระหว่างที่รอรถมารับแกนั้น ผมก็วิ่งขึ้นไปเก็บข้าวของที่จำเป็น เสียงพ่อแม่ร้องและไล่อะไรบางอย่าง ผมก็วิ่งออกไปดู แค่เพียงเห็นเท่านั้นแหละ ผมก็กลัวมากครับ เพราะแมวเกือบ10 ตัววิ่งมาหาป้าต้อย ทำท่าจะเลียเลือด พ่อก็ไล่มันออกไป จากนั้นก็มีเพื่อนบ้าน3 คนวิ่งมาหามร่างป้าต้อยขึ้นรถ ผมก็ไปกับเขาด้วย แต่ก็กลัวว่าแกจะกลายเป็นผี คิดไปเรื่อยเปื่อย เมื่อถึงโรงพยาบาลหมอเอาเข้าไปในห้อง ICU พวกเราได้แต่นั่งรออยู่ข้างนอก คุยกันเกี่ยวกับเรื่องแมวผี บอกว่าเป็นเรื่องจริง ป้าต้อยทำไม่ดีเอาไว้ แมวมันคงจะอาฆาตมาก จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ ไม่รู้ว่าระหว่างที่แกนอนโรงพยาบาล แมวผีจะตามมาเล่นงานแกหรือเปล่า แม่ของผมก็อาสาอยู่เฝ้าแก อย่างน้อยป้าต้อยก็ดีกับครอบครัวของเรามาก ผมจึงขออยู่ด้วยอีกคนหนึ่ง ส่วนพ่อกลับบ้าน บอกว่าจะไปทำบุญ เพื่อช่วยส่งวิญญาณเร่ร่อนของแมวทั้งหลายให้ไปเกิด โดยเฉพาะแมวตาบอดตัวนั้น ผลบุญอาจจะช่วยให้มันเลิกอาฆาต แล้วก็ยินยอมจากไปด้วยดี ป้าต้อยสลบไปเกือบ2 คืน เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมา ท่าทางของแกก็หวาดกลัวเหมือนกัน แม่บอกให้นอนพักไม่ต้องเป็นห่วง จะอยู่เป็นเพื่อนตลอด ป้าต้อยได้แต่ร้องไห้ โทษตัวเองว่าเป็นผู้หญิงใจร้าย ทำให้ต้องเจอเรื่องที่น่ากลัว ในเมื่อแกสำนึกผิดอย่างนี้ พวกเราก็ไม่กล้าตำหนิแกอีก เวลานี้แกก็รับโทษแห่งเวรกรรมที่แกได้ทำกับแมวเอาไว้ ก็คือแกกลัวจะนอนไม่หลับ และทุกวันนี้ ป้าต้อยก็กลายเป็นคนบ้าๆบอๆไปเสียแล้ว